วันนี้เราจะพาทุกคนไปปั้นดินเผาที่แคนซีคาเฟ่กันทุกคน คาเฟ่นี้เนี่ยตั้งอยู่แถวรามอินทรานะ ทุกคนสามารถนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงสถานีมายาลาบทางออก สาม ได้เลย ซึ่งเข้ามาเนี่ยชั้นแรกเขาก็จะเป็นเหมือนเวิร์กช็อปสอนวาดรูปน่ารักมากๆ ส่วนเราเนี่ยก็จะต้องขึ้นไปชั้นสามนะทุกคนตอนเราขึ้นไปเราก็จะแบบงงๆนิดนึงว่าเอ๊ะมันถูกชั้นหรือยัง แต่ทั้งที่มันก็มีป้ายเขียนนะนะ แล้วเขาเนี่ยก็จะมีให้เลือก สอง แบบว่าเราจะปั้นมือหรือใช้แป้นหมุน ซึ่งที่เราจองมาเนี่ยเราจองมาปั้นมือกับเพื่อนสองคน โชคดีมากๆที่วันนั้นที่เราไปอะคือมีคนเรียนแค่เราสองคนก็เลยค่อนข้างได้รับความเป็นส่วนตัวนิดนึง เราก็เลือกที่จะปั้นเป็นเหมือนจานห้อยเทียน เอ๊ะ จานห้อยเทียน เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันเสร็จทุกคนจะเห็นภาพ ซึ่งทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะปั้นไม่ได้เพราะว่าอาจารย์น่ารักมากอาจารย์คอยสอนตลอดว่าต้องทำยังไง ต้องแบบแบะดินออกแบบไหน บางทีก็รู้สึกเหมือนเรากำลังปั้นขนมปังอยู่อะแบบ เหมือนใช้ไม้ที่ทำให้แบบแผ่นแป้งมันแบบว่าแบะๆออกมา ทุกคนเข้าใจเราใช่ปะเออ แล้วทีนี้เราก็จะเริ่มแบบว่าประกอบร่างน้องแล้วก็จะต้องใช้ดินเปียกมาทาสร้างรูให้มันประกบเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีเป็นกิจกรรมที่ทำเพลินๆแล้วนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถสั่งอาหารขึ้นมากินได้ด้วยแบบกินไปปั้นไปแบบชิลๆอาจารย์ก็น่ารักบรรยากาศดีถ่ายคอนเทนต์ก็สวยเพราะแสงมันเข้ามาสวยมากใครสนใจก็สามารถไปตามเราได้อะต่อมาเนี่ยหลังจากเราปั้นเสร็จเราก็เริ่มคิดว่าโอ๊ยมือเลอะมือเลอะเราจะไปทำเล็บดีไหมนะสรุปสุดท้ายจบที่ทำเล็บอยู่ดี ช่วงนี้เราก็เริ่มหากิจกรรมใหม่ๆทำเรื่อยๆ ใครที่มีกิจกรรมอยากแนะนำว่าอันเนี้ยให้ไปลองเพราะว่าไปลองมาแล้วสนุก สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะ เราจะไปตาม ยังไงใครดูมาจนถึงตอนเนี้ยขอบคุณมากๆเลยนะ แกแม่งโคตรน่ารักเลยว่ะ